เราต้องรู้นะฮะรู้พืชตัวนี้พิษมันอยู่ตรงไหนประโยชน์มันอยู่ตรงไหน ให้ชัดเจนนะครับ อย่าลองผิดลองถูกนะครับชีวิตเรามีชีวิตเดียวนะครับลองผิดลองถูกก็หนึ่งชีวิตก็หนึ่งครั้งนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมว่าที่ร้อยตรีชำนาญพัฒนันมรกตนะฮะมาจากบริษัทไทย ซี เอส Standard Industrial จำกัดครับ อยู่ในเครือทั้งหมด หกบริษัทครับตอนนี้นะครับ แยกกันหกบริษัท แล้วก็เราคือ ส่งเสริมนะฮะเกษตรกรแล้วก็มาสร้างสรรค์กับมหาลัยนเรศวรกับกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วก็มาแบ่งปันโอกาสให้ทุกท่านครับอย่างที่ท่านเห็นตรงหน้าเนี่ยครับที่อาจารย์ชื่อว่าตัวเนี้ยเมื่อก่อนน้ำมันเรา สองพันห้าร้อย แต่ตอนนี้เราเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ฮะ เพราะอะไรฮะเพราะเราต้องการให้เกษตรกรเข้าถึงและเป็นสินค้าของท่านนะไม่ใช่ของผมนะบริษัทที่ผมตั้งขึ้นมาเป็นบริษัทของทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของบริษัทไม่ใช่ผมนะครับ ผมมีแค่หน้าที่บริหารจัดการเหมือนกับเนี้ยที่พ่อทำเนี้ยเหมือนกับสหกรณ์เนี้ย ครับแล้วก็ตัวนี้เราทำเป็นแบรนด์แห่งชาติคำว่าดาวไทย นะฮะคำว่าดาวไทยทำไมถั่วดาวไทยกับถั่วดาวอินคาแตกต่างกันอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมช่วงท้ายๆผมจะอธิบายให้นะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับและที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เราเป็นแหล่งปลูกเยอะที่สุดในโลกนะครับตัวนี้ฮะ เดี๋ยวนี้เปรูสู้เราไม่ได้ นะและมาตรฐานเราดีที่สุด คุณภาพโอเมก้าเรามากกว่าจีน นะที่โรงงานใหญ่ที่ผมส่งนะครับตอนนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับผมกำลังทดสอบกินน้ำมันดาวอินคานะครับรสชาตินี่ก็ถือว่าทานง่ายนะครับวันนี้ต้องมาถามคุณกอบกุลนะครับว่าเสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนตั้งแต่สระแก้วจนถึงจังหวัดชลบุรีเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันถั่วดาวไทยเป็นที่รู้จักกันทั่ว เอ่อ เกือบจะทั่วประเทศแล้วเนาะ
อ่า
เพราะว่าแต่ละคนเข้ามาถามถึงว่าน้ำมันตัวนี้ช่วยกับร่างกายของเขาได้ยังไง
โอ้
แต่ละคน
สิ่งที่มาถามคือถามว่ามันจะช่วยยังไง
ใช่ แต่ละคนจะมีปัญหาของสุขภาพอยู่แล้ว ก็คือว่าเบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับก็น้ำมันตรงนี้วิธีทานก็คือเนี่ยประมาณนี้
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่
ทานช่วงไหนฮะ
ตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมาหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำอุ่นๆหรือน้ำชาค่ะ
อ๋อนี่คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะหรือช้อนชาแล้วแต่สะดวกคือดูรสชาติแล้วก็กินง่ายนะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เห็นผลต้องหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
อ๋อวันละหนึ่งรอบ
สองค่ะ
วันละสองรอบ
ก่อนนอนอีกหนึ่ง
ครับนอกจากชาวบ้านมาถามเรื่องกินยังไงอะไรแล้วส่วนอื่นเขาถามไหมฮะเขาว่าเอ๊ะกินแล้วมันจะดีจริงหรือไม่มีชาวบ้านเขาถามประเด็นนี้ไหม
มีถามค่ะ เอ่อ ส่วนที่เขาไม่มั่นใจอะค่ะ
อ๋อไม่มั่นใจ
ค่ะ ว่าพืชตัวนี้เป็นพืชใหม่มาก แล้วก็ เอ่อชาวบ้านคุ้นเคยกับปลูก
อ๋อปลูกเองกินเอง
ใช่
อ๋อแล้วเราเราเราจะบอกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการมาซื้อของเราว่าคุณมั่นใจเรามีเอกสารอ้างอิงยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ของบริษัทไทย ซี เอ็ม เอส นะคะ ได้ทำวิจัยร่วมกับทางมหาลัยมอนเรศวรที่พิษณุโลกอะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่ามั่นใจได้เลย
ซึ่ง ใช่ใช่
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้งานสัมมนาในเรื่องของดาวอินคาก็ดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ทางรายการปากท้องชาวบ้านเรามาเจาะลึกในรายละเอียดว่าจะมาสอบถามผู้มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์จากดาวอินคาว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับสองท่านคือคุณมุกกับน้องโบนะฮะต้องถามที่น้องโบก่อนนะฮะน้องโบนี่ในฐานะหนึ่งในนั้นก็คือเป็นผู้ดำเนินรายการทางสถานีวิทยุด้วยแล้วประสบการณ์ของตัวเองนำไปใช้แล้วเป็นยังไงแล้วก็เสียงตอบรับจาก คนฟังรายการเราเป็นยังไงบ้างครับน้องโบ
ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ เป็นนักจัดรายการวิทยุอยู่คลื่น เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ลูกทุ่งบ้านแก้ง จังหวัดสระแก้วนะคะ ประสบการณ์จากการรับประทานน้ำมันดาวอินคาด้วยตัวเอง คือปกติตัวเองเป็นภูมิแพ้นะคะ
มีภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้แพ้มากๆ แพ้ในทุกๆอย่างเลยค่ะ แพ้จนขนาดที่คุณหมอบอกว่าให้เลิกทำงาน outdoor ให้อยู่ทำงานที่เป็น indoor นะคะ ก็เลยคุณพ่อค่ะได้รู้จักดาวอินคา ก็เลยลองซื้อมาให้รับประทานเองดูก่อน หลังจากรับประทานปรากฏว่าจากปกติตื่นเช้ามาหูตาบวมหมดเลยค่ะน้ำมูก
เอาเหรอฮะ
น้ำมูกไหล น้ำตาไหลทุกเช้า ปรากฏว่าอยู่ดีทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ ดีขึ้น
ดีขึ้น
อาการคันต่างๆหายง่ายขึ้น ประหลาดมาก คือปกติไม่สามารถขึ้นรถสาธารณะได้ เนื่องจากว่ามีคนแออัดต่างๆ จะเกิดอาการหายใจไม่ออก
ครับ
ค่ะ ทีนี้หลังจากรับประทานน้ำมันดาวอินคามาแล้วเหมือนทุกอย่าง เหมือนระบบร่างกายเราดีขึ้น หายใจง่ายขึ้น ใช้ชีวิตเป็นปกติในสังคมได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับแล้วเสียงตอบรับจากการเราจัดรายการแล้วมีท่านผู้ฟังเนี่ยโทรมาปรึกษาน้องโบยังไงบ้างอะ
อ๋อค่ะ หลังจากจัดรายการคือหลังจากรับประทานอย่างหลังจากรับประทานเองนะคะ ก็รู้สึกว่าดีเนาะ เราก็เลยเอาไปแนะนำให้คนฟังให้ท่านผู้ฟังรายการของเราอะค่ะ ได้รู้จักน้ำมันดาวอินคา ก็ค่อยๆแนะนำเขาเข้าไป แล้วก็สอดแทรกไปว่าเนี่ยเราเป็นภูมิแพ้นะ เราเคยได้ยินว่าคนนู้นปวดแข้งปวดขาอะไรทานแล้วหาย ก็ค่อยๆแนะนำเขาปรากฏว่าก็มีคนเข้ามาถามเนื่องจากว่าฐานผู้ฟังส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็จะมีโรคต่างๆใช่ไหมคะ โรคต่างๆที่ผู้สูงอายุเป็นดาวอินคาก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ก็คนฟังค่อยๆโทรมาถาม หลังจากโทรมาถามก็อ่ะเดี๋ยวลองซื้อไปทานหน่อยค่ะ ลองลองลองซื้อไปทานหน่อยพอทานแล้วดีขึ้น เขาก็โทรเข้ามาในรายการว่าหูน้องโบมหัศจรรย์มากเลยเนี่ยทานไปสองอาทิตย์เองปวดแข้งปวดขาหายหมดเลย พอมีโทรเข้ามาบอกกันเรื่อยๆ ก็เลยมีสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆ ก็กระจายไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ นอกจากน้ำมันสาวๆ ก็จะถามในเรื่องของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆ มากขึ้นนะคะ
ครับ นี่ก็คือกรณีนะฮะตัวอย่างที่น้องโบได้ประสบการณ์โดยตรง แล้วก็ได้พูดคุยกับคนฟังรายการเราเช้าๆส่วนใหญ่ก็คนจะค่อนข้างจะมีอายุนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็เป็นเสียงตอบรับที่ดีมากนะฮะก็บอกท่านผู้ชมเลยนะฮะว่าลองศึกษาดูลองนะฮะเข้าไปดูในรายละเอียดข้อมูลในรายการของเราก็ได้นะครับว่าประโยชน์ของดาวอินคานั้นมันให้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องมุกอีกท่านหนึ่งซึ่งมีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ น้องมุกนี่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรฮะ
สวัสดีค่ะ คือตัวมุกเองเนี่ยมุกใช้ผลิตภัณฑ์ในส่วนของน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นชาค่ะ กินเองเลย เพราะคือที่บ้านก็ได้รับทราบข่าวว่าดาวอินคาเนี่ยมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยป่วยอะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็มีภูมิแพ้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเอ่อมีฮอร์โมนแบบไม่ค่อยปกติอะค่ะ ก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ประจำเดือนไม่ค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเองก็เลยเครียดด้วยอะไรเงี้ยทำงานหนักด้วย ก็เลยพ่อกับแม่ก็เลยแนะนำว่าเออตัวพ่อเองเงี้ยค่ะ เป็นความดันสูง แล้วก็เป็นอ่าความดันสูงอะไรเงี้ยค่ะ เป็นไขมันอะไรเงี้ยค่ะ พ่อตัวพ่อกินแล้วพ่อก็ลด พ่อก็เลยมาแนะนำให้ตัวที่เป็นลูกสาวกินบ้างใช่ค่ะ แต่ว่าตัวเองก็ตอนแรกก็ไม่ได้กินจริงจัง พอหลังๆเนี่ยก็เลยลองกินจริงจังดู อย่างชาอย่างเงี้ยค่ะ มุกจะกินวันหนึ่งอ่ะหกแก้ว
หกแก้ว
ใช่ อย่างตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะกินน้ำเปล่า แล้วก็กินน้ำมันด้วย น้ำมันเนี่ยจะกินวันละหนึ่งช้อน
อืม
อ่า แล้วก็กินชาหกแก้วทุกวันนะคะ ลองทดลองมาสองอาทิตย์ อาทิตย์เนี้ยเข้าอาทิตย์ที่สองละ น้ำหนักมุกลงมาสองโลละ
สองโลฮะท่านผู้ชม
สองโลแล้วค่ะ เมื่อเช้าช่างก็ลงไปอีก แต่อาจจะเป็นตอนเช้าหรือเปล่า แต่อันเนี้ยมุกชัวร์ๆแล้วสองโล อาทิตย์ละโลมุกตกใจมากเลย ว่าคือเป็นไปได้ยังไง เพราะจริงๆอะมุกมองว่าเป็นน้ำมันนะคะ มันไม่น่าจะลดลงได้ แต่ตัวเองลองเองแล้วก็คิดว่าอยากจะเอานำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยไปขายต่อให้กับคนที่สนใจด้วย
ยอด
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยลองตัวเอง ถ้าไม่ถ้าไม่ลองจะไม่กล้าไปขายคนอื่นใช่ไหมคะ อันนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนลองพิจารณาดูด้วยนะคะ
นี่ฮะ
โอเคค่ะ
นี่ก็คือกรณีน้องมุกเองนะฮะที่น้ำหนักลดไปนะฮะแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ก็ทานด้วยจะเป็นประโยชน์จริงๆนะครับบอกท่านผู้ชมนะฮะว่าสิ่งนี้นะฮะมีผู้ที่เคยใช้แล้วแล้วมีประสบการณ์จริงๆนะครับในฐานะที่น้องโบเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการทางสถานีวิทยุอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ อยากฝากไว้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำมันดาวอินคาแล้วกันนะคะคือส่วนตัวที่ใช้คือตอนนี้โรคภัยมันมากจริงๆแล้วก็มียาที่เป็นเคมีต่างๆมากมายที่มันเป็นสารพิษตกค้างในร่างกายนะคะพอแก่ตัวไปก็มีสารพิษสะสมมีโรคต่างๆโรคไตโรคอะไรมากมายพอมาเจออาหารที่เราสามารถปรับอาหารมาทานเป็นยาได้ทำไมไม่ลองทานกันดูล่ะคะไม่ต้องเอาเคมีเข้าร่างกายลองธรรมชาติมารักษาร่างกายเราดีกว่าค่ะ
ครับน้องมุกฮะมีอะไรจะฝาก
อ่า ในส่วนตัวมุกเองนะคะ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมเนาะตอนนี้อย่างที่คุณโบพูดเมื่อกี้นะจริงๆโรคเราเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมากนะคะ ตอนนี้คนป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันสูงขึ้นทุกปีเลย โดยส่วนตัวพ่อเราเจอกับครอบครัวเราคือพ่อเราป่วยนะคะ และซึ่งคุณพ่อเองเนี่ยน้ำหนักลงไขมันลดลง ทุกวันนี้คุณพ่อไม่ต้องทานยาความดันแล้ว แทบจะไม่ได้ทานเลย แล้วตัวมุกเองเนี่ยเป็นวัยรุ่นอยู่ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นโรคกับพ่อเหมือนกัน ตัวมุกเองก็เลยกินกันไว้ก่อน แล้วก็ได้เรื่องหุ่นที่เราเคยจะดีกลับคืนมาด้วย ตัวเองคาดว่าตั้งตั้งใจว่าจะลดในส่วนของน้ำหนักลงให้ได้ เพื่อที่จะเป็นกรณีตัวอย่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้เชิญชวนให้ทุกท่านลองพิจารณาแล้วก็ลองอ่าเปิดทางเลือกให้กับตัวเองนะคะ อีกหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวอินคานะครับ ผมขออนุญาตนำท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณกอบคุณนะครับ
ค่ะ
ชุดเดียวเอาอยู่คือ
ตัวน้ำมันถั่วดาวไทยกับชาถั่วดาวไทยตัวนี้ค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คืออันนี้เป็นน้ำมัน
ค่ะ ที่ เอ่อ ใช้วิธีการสกัดเย็นนะคะที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ
คำว่า คำว่าชุดเดียวเอาอยู่นี่คือยังไง ตัวนี้จะไปช่วย เอ่อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ปรับฮอร์โมนอะไรนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวดีท็อกซ์ที่
ครับ
เอ่อ ไล่ความหวานความเค็มความมันที่อยู่สะสมในร่างกายเราเนี่ยค่ะ ให้ออกไปนะคะ
ครับวิธีการรับประทานเป็นยังไงบ้างครับตัวน้ำมันก่อน
อ่า น้ำมันวันละสองเวลาตอนเช้า หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนอาหารนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนก่อนนอน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับแล้วชา
ชาวันละสองซอง ตอนเช้าชงวันหนึ่ง หนึ่งซอง ตอนบ่ายก็อีกหนึ่งซอง
ครับ
ค่ะ
ชุดนี้เอาอยู่
เอาอยู่แน่นอนค่ะการันตีได้เลย
นะครับสำหรับท่านผู้ชมการันตีนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแคปซูล
ใช่ สำหรับคนที่เขาไม่ชอบแบบทานน้ำมันแบบเพียวๆอะค่ะ
ครับ
ก็ใช้ตัวแคปซูลเคลือบไว้ก่อน และทานเข้าไปวันละสองเวลาเหมือนกัน เช้ากับก่อนนอนค่ะ
อืม ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่